ก็สวัสดีครับ พบกับ FERN FLYWIDE นะฮะ ก็สุดสัปดาห์นี้ฮะมีฟุตบอลรายการสำคัญของแต่ละประเทศนะฮะ ก็เริ่มกันที่คู่แรกนะครับ คือฟุตบอล เอฟ เอ ครับครับ ฟุตบอลรายการที่เก่าแก่ที่สุดของโลกฮะ ก็เดินทางมาจนถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ก็เป็นการเจอกันระหว่าง แอสตันวิลล่าแล้วก็อาร์เซนอล อาร์เซนอลนี่ก็คือแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะ ก็ลองดูกันละกันนะฮะว่าจะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่า ก็ ผมขอบังคับแอสตันวิลล่าแล้วกันนะฮะ อยากเล่นทีมรองบ่อนดูซิว่าจะหยุดความร้อนแรงของอาร์เซนอลได้หรือเปล่า อาร์เซนอลนี่เป็นทีมที่ตั้งแต่เข้าปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมานี่ผลงานค่อนข้างร้อนแรงจริงๆนะฮะ ก็จบด้วยอันดับสามไป ส่วนแอสตันวิลล่าตั้งแต่พอลแลมเบิร์ตออกไปแล้วก็เป็นทีมเชอร์วูดเข้ามา ก็ต้องบอกว่าทีมเชอร์วูดได้ปรับแอสตันวิลล่าให้อยู่รอดตกชั้นแล้วก็ สร้าง ปรากฏการณ์นะฮะ พาแอสตันวิลล่าเข้าชิงชนะเลิศ โอ้ในรอบกี่ปีเนี่ย ห้าสิบกว่าปีได้ โอ้นานเหมือนกันนะ ขอขอปรับแผนก่อนละกัน อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนสนามก่อนต้องเล่นเวมบลีย์ จะได้ ได้อารมณ์ น่าจะประมาณ น่าจะสี่ครึ่งนะ ถ้าตรงกับเวลาบ้านเขา ความยากก็ Legendary โอ้โห ก็ช่วงนี้นะฮะ ฟอร์ม ของคริสเตียนเบนเทเก้ของแอสตันวิลล่าถือว่าร้อนแรงมาก ในรอบรองชนะเลิศนี่เล่นสักกองหลังลิเวอร์พูล ทีมรักของผมปั่นป่วนแบบสุดๆเลยครับ ก็รู้สึกว่า ทีมเชอร์วูดจะปรับมาเล่น สี่สามสาม แล้วก็ดันคนนี้ขึ้นมากิริช กิริชนี่โอ้โหฟอร์มแบบสุดๆมากฮะ ดาวรุ่งสิบเก้า คนนี้ขาดไม่ได้ฮะ จรวดทางเรียบของแอสตันวิลล่า กาเบรียล อักบอลฮอโอ้โห คนนี้ถ้าไม่เจ็บบ่อยๆ นี่ผมว่า ฟอร์มเขาค่อนข้างดีนะ เป็นคนยิงประตูคม เสียดาย ชอบบาดเจ็บ โอ้โห ที่ทอมเคเวอรี่ ฟอร์มตก โอ้โห เวสต์วูด ไอคนนี้ฮะ ทีเด็ดเลย จำได้เคยดูฟอร์มตอนอยู่ลีดยูไนเต็ด ฟอร์มดี ฟาเบียนเดลช ลอนฟรา ลอนฟรานี่อะไรบ้าง โอ้ แข็งแกร่ง พลังก็ใช้ได้ ในประตูนี้คงต้องเปลี่ยนนะฮะ ก็มีข่าวเหมือนกันว่า เชกิเวียนนี่คงต้องไม่รู้ว่าฟิตทันหรือเปล่า งั้นผมเอาแบรดกูซานลงไปก่อนละกัน เดาใจเชอร์วูดไม่ถูก โอ้ สกอตซินแคร์ หลังจากไปตูดด้านอยู่ที่แมนซิตี้ คนนี้เป็นคนยิงประตูชัย ในรอบ รอบ แปด ทีมสุดท้าย โอ้โห พาแอสตันวิลล่าเข้ามาเล่นที่รอบรองชนะเลิศ โอ้ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน <coughs> โอ้ คาเลสกิลนี่เทพเอลเช่ ขอไปดู custom tactic ดีกว่าว่ะ โอ้ เป็นทีมที่เล่นบอลเร็ว จ่ายบอลทะลุทะลวง หลังนี่ค่อนข้างรับลึก โอ้ ก็จริง เจออาร์เซนอลนี่คง คงต้องรับหน่อย เพราะว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ครองบอลค่อนข้างดี เกมรุก ถือว่าดี คริสเตียนเบเทเก้ แน่นอน Target Man อันนี้ Get in behind นี่คือก่อนจะเล่นทีมไหนฮะ ก็ผมก็ต้องมาอ่านในนี้ก่อนนะ เพื่อ เพื่อให้รู้ว่าแต่ละทีมมันควรจะเล่น ลักษณะไหน เอ่อ จะได้เล่นแล้ว ไม่มาอารมณ์เสีย ก็ไม่รู้จะเล่นตามระบบของทีมเชอร์วูดได้หรือเปล่านะฮะ ก็แต่ละสัปดาห์นี่ผมเปลี่ยนทีมไปเปลี่ยนทีมมาก็ <laughs> ยังควานหาชัยชนะไม่ได้ แต่ก็ อยากหาอะไรใหม่ๆเล่นนะฮะ จะได้รู้สึกสนุกสนานเล่นทีมเดิมๆเดี๋ยวจะเบื่อ โอเค สี่สามสามนี้ละกัน แต่ก็เอาอยากเอาคนนี้ลงดีกว่าว่ะ คาร์ลอส ซานเชส โอเค พร้อมรบ อ่า สองทีมนี้เจอกันในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่า อาร์เซนอลผลงานดีกว่าแอสตันวิลล่านะฮะ ก็คือว่าชนะทั้งไปทั้งกลับเลย แอสตันวิลล่ายังชนะไม่ได้เลย ก็ แต่ฟุตบอล เอฟ เอ คัพครับมีเสน่ห์นะฮะ ก็คือว่าทีมที่ ไม่ใช่ทีมใหญ่
Welcome to E A Sports live coverage of the Barclays Premier League.
ก็อาจจะมี ปาฏิหาริย์ได้เหมือนกัน
Today it's Arsenal against Aston Villa.
ยังไงซะ ก็อาร์เซนอลที
Let's head straight to Wembley Stadium.
่
The arch is illuminated,
ฟอร์มค่อนข้างดีก็ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าฟุตบอลนี้
floodlights are shining.
นัดเดียวจบ
Promises to be
เลย
terrific atmosphere. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
เกมสวยไม่ สวยไม่เป็นไร ผมชนะได้ก็โอเคนะฮะ
Well, we've got Barclays Premier League Action for you. I'm Martin Tyler, and with me is Alan Smith.
ไอ้ เวมบี้นี่มันยังทำบันได นี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
Martin, great to be here.
ไอ้ที่ร้อยกว่าขั้นน่ะ เวลาใครได้แชมป์
Here we've got Aston Villa.
เราก็ เดินขึ้นไปอ่ะ
Alan, uh, thoughts on them?
Well, there are a lot of expectations at this club.
อาร์เซนอลนี่ระบบ สี่ สามสาม
Many people feel they can end the season as champions, and uh,
อ๋อ แล้วก็ ไอ้นี่ น่าจะเป็น แผนจากสัปดาห์
we might get a little glimpse of that today.
ก่อน
I know there's a long way to go and the players aren't fit, but uh, they have got some good,
มัน ใช้ทีโอ วอลคอตเล่นกอง หน้า อเล็กซิส ซานเชสอาจจะฟอร์ม
really talented players out there.
ตกไปนิดนึงนะครับแต่ก็
Well, the long wait was over, Alan, wasn't it?
ยังถือว่าแฟนๆก็โหวตให้
Finally, Arsene Wenger after nine years.
เป็นนักเตะที่ ยอดเยี่ยมของอาร์เซนอลนะ
It was nervy, but they came back from two nil down three two to beat Hull.
ฟอร์ม เร้าใจ ส่วน
Yes, those first uh, fifteen minutes or so were
เบนเท เก้นะฮะต้องขอบคุณทีม เชอร์วูดนะครับ ที่ ที่ทำให้
nerve-wracking to say the least for anybody connected with Arsenal, but they did come through it, and uh, by the end of it, they lifted a trophy for the first time in nine years.
กลับมาเป็นดาวยิงเหมือน เดิม มีข่าว กับลิเวอร์พูล เหมือนกัน เอาครับ ก็เริ่มเตะ ครับ
So you just hope it can be the start of uh, better things to come.
อ๋อแจ็ ควิลเชียร์ฮะ คนนี้ก็อาจจะ ฟอร์มตกเหมือนกัน ก็ไม่แน่ใจเหมือนว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
Jones is the referee.
เกลิชครับจับตาคนนี้นะฮะ
Benteke.
ดาวรุ่งไอร์แลนด์นะ ฮะ
Fabian Delph. Gabriel Agbonlahor.
อ่ะบาคูน่าขึ้นหน่อยฮึบ
Leandro Bacuna.
อ๋อชิบหายแล้ว กด กดจ่ายไม่ออก
He's into the challenge.
อุ้ยบอลคอร์ด
Mesut Özil.
กองหน้าที่มีดีแค่วิ่งตรงนะฮะเขาเขาแซวกัน
Jack Wilshere. Ball goes out of play here quite clearly.
อ๋อแจ็ควิล เชียร์
Uh, an attempted pass,
รับไม่ทัน วันนี้ผม ว่าชาเอ็นซ็อกเบียเล่นแบ็คไปแล้วกันเพราะว่า
not a good one. Baker.
คีแลนริชาร์ดสันที่อ่านข่าวมาไม่ฟิตสมบูรณ์
Sanchez.
คงต้องปรับอย่างนี้แล้วกัน
Fabian Delph.
ปรับเป็นเดลชอักบรอฮอฮะฮึบ
Benteke. Back to him again. Good forward play from them.
ไป วางไปก่อนวิ่งไถไถไถทอมเคเวอรี่นี่ก็
Jack Wilshere.
เป็นแกนหลักของแอสตันวิลล่าหลังจากที่เป็นส่วนเกินของแมน
Leandro Bacuna.
ยูของหลุยส์ฟานเก้า
Ron Vlaar.
รอนฟลานี่ก็มีข่าวกับทีมใหญ่
And he gets it back again, quickly.
ก็ ไม่ใช่ใครฮะแมนยูนี่เอง
Mesut Özil. Santi Cazorla.
กาโซล่าโกโกแรงนี่โชว์ฟอร์มดีจริงฤดูกาลนี้พอฟามินี่เจ็บก็โกโกแรง
Jack Wilshere. Francis Coquelin.
โอ้โหแม่งตัดซะสวยเลย
And in goes the cross.
หวดครับ
It's a defender's ball.
<laughs> ไม่ต้องห่วงฮะเล่นวิลล่าไม่ต้องพี่ลีพี่ไรฮะ หวดอย่างเดียวนี่ โอ้โหแม่ง นี่พลังเยอะ
The opposition back off, they could be in trouble.
ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง
Ball gets to here.
จริง
Got to be.
ไอ้แม่นิดเดียวไถมั่วๆเข้าไปฮะ
Good work by the goalkeeper. Corner for Aston Villa.
ได้ลุ้นเตะมุมฮะทีเด็ดเลย เอานี่ใครเปิดวันนี้ฟาเบียนเดลช เปิดไงดี เออนั่นแหละไปยืน ข่มไปฮึบ
Yeah, very cutely done with the back heel.
วางขึ้น ไป โอเค
Good stop by the goalkeeper.
ออสปีน่าฮะ เขาบอกว่ารับสบายตรงนี้ไม่มีอะไรให้กดดัน
Held on to the ball as well.
โอ้โห แม่งสาดแน่วอลขวด
Santi Cazorla.
ก็หลังๆเขาใช้ออสปีน่าฮะ เพราะว่าวอร์เซสวอร์เซสเชสนี่นี่ ฟอร์ม ไม่ค่อยคงเส้นคงวา
Francis Coquelin.
ก็แฟนๆก็เลยบอกเออ
A chance for the wide man to make some progress here.
เอาออสปีน่าดีกว่า อืมแม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาชิบหายแล้ว โอเค
And he's given the free kick.
เฮ้ย
Trying to play the advantage, couldn't see one in the end, and I think he was right.
โอ้โห แม่งฟรีคิกระยะ นี้ โอซิลบอก เย็ดเคฮะโดนไปแล้ว
And he scored
ฮะ
from the free kick.
แม่งเอ้ย พูดไม่ทันขาดคำครับ โอซิลครับ มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมัน ยิงไปเรียบร้อยแล้ว เอา เอาละสิครับ แอสตันวิลล่า ของของ
That's the goal then for
FERN flywide เหนื่อย
Well, to get the ball up and down like he did was spectacular.
อีกแล้ว อ่า คุมทีมไหน
taken with great aplomb.
สะกดชัยชนะไม่ได้เลย
Wonderful goal. Arsenal in front there.
ไม่รู้ FERN flywide กับโรเจอร์ ใครจะไปก่อน
Ron Vlaar. Leandro Bacuna. Carlos Sanchez.
โอ้แม่งจ่ายเบาไป
Mesut Ozil.
อืม ชนไป
Tall figure of
โอ้แม่งไปต้องไล่บอลหน่อยละ
Mertesacker. Well, that's gone back to him. Jack Wilshere, chance for the cross.
จากวิเชีย อะไรยกอะไรวะ อาจารย์
Cross coming in now. The defender's done well to
อื้อหือแม่งโมโหไปก่อน
deal with that cross.
โหแม่งยังไม่ได้ครองบอลเลย อืม
Walcott. Goal!
เฮ้ย
Fantastic header!
รอนฟลา ปล่อยให้ทีโอวอลคอตมงได้ไงวะ ไอ้บ้า วอลคอตแม่งโตซะเล็กรอนฟลาโตซะใหญ่ โอ้โห แม่งพลาดได้ไงนะผมขอดูภาพช้าหน่อยดิ
And as you can see, the goalkeeper well beat by a fine header.
ผมข้องใจ
Well, some people say it's a dying art heading the ball, but
โอ้โห แม่ง เปิดโคตรมั่นเลย สองศูนย์ แล้ว ชิบหาย
nobody's told this lad because he works hard on it.
And it's two nil here.
นี่หรือว่าเป็นเพราะว่าปรับจ่ายบอลแม่น สี่เปอร์เซ็นต์ วันเนี้ย
Be his throw here.
เล่นยังไงก็ไม่นะเลย โคตรยากเลย
Quick look at the goal again.
โอ้ แม่งจะ
Yeah, you don't get tired of seeing this one.
ตีเสมอได้ไหมวะเนี่ย
Wonderful effort.
ว่าเผลอๆเกมนี้ผมเละแน่นอนนะ
Jack Wilshere. Mesut Ozil.
โอ้โห แม่ง
It's a quick break. Just mistimed the pass, it seems, because the flag has gone up for, for offside, Alan.
โอ้โห แม่ง ล้ำสิวะ แบ ล็กกูซานบอกไม่ต้อง
Well, the way the players cross so quickly, it's an impossible job almost.
เซฟเลยแต่ละลูกโดน
Leandro Bacuna.
คาร์ลอสซานเชส
Showing it's a physical game, but it's a fair one too, and that's a great challenge.
เอาเปิด เปิดเปลี่ยนข้าง น่าจะทำยังไงวะเจาะไม่ได้
Baker. Sanchez. Fabian Delph.
ผมทำได้แค่ ขวางสนามไปมาฮะ
Leandro Bacuna. Cleverly.
อ่ะ มันต้องมีช่องแหละเออแม่งเปิดเปิดข้างแล้วเว้ย
Carlos Sanchez. Zogbia. And in goes the cross. Benteke!
เบนเทเคเอ
Not a decisive save.
ฟ อีไอยา แม่ ลูกเก่งเบนเทเก้เลย เอาตั้งใหม่ฮึบ
Sanchez.
โอ้โหแม่งยังโหม่งได้อีกนะ และที่สำคัญ
Mesut Özil. Benteke. Here's the chance.
โอ้โห อุตส่าห์วางเท้าแบบ
Seller's corner.
บรรจงสรรสร้างแล้วแม่งยังบล็อกได้อีกหลังอาร์เซนอล โอเคเว้ยได้แต่มุมก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ฮึบหวด ก่อน
Well, that's a fantastic clearance. He rose to the occasion
อือหื อ
and saved the day. Sanchez.
โร นัลโดช็อปก่อน
Oh, he's got support here. Carlos Sanchez. In with a chance.
นี
Oh, that's what we've come to see.
่ ฟาเบียนเดลส์
That's a brilliant goal.
แม่กองหน้าบอกยิงไม่ได้ฟาเบียนเดลบอกโชว์ล็อกหลบยิงให้ดูเลยเมื่อกี้ฮะสี่เหลี่ยม X ฮะถ้าทำมาหากินฮะเวลาคิดอะไรไม่ออกกดกดไปก่อนแล้วก็ปั่นโค้งฮะ
Well, the captain has done a great job here.
โอ้โห
Real contribution from him.
หา ช่องจนได้
Yeah, when they needed somebody to pop up,
เอาแล้ว ครับ แอสตันวิลล่าฮะยังไม่ตายฮะอย่าประมาทนะฮะ
turned up with the armband and did the business.
That's a goal well worth analysing again.
โอเคฮะเป็นลูกเกม ที่ผมต้องการแล้วฮะจบ ครึ่งแรกควรจะเป็นสองหนึ่งก่อน
Well, now it's two one.
แหม่ถ้าเบนเทเก้มีกี่โมงเข้านะโอ้น่าจะสนุก
Mesut Özil. They've got a great understanding, this team.
ก็ประมาทไม่ได้
Just look at the passing. Well, it's Arsenal holding a slender advantage as we count down towards half-time.
โอ้โห พี่ ผมรู้ว่าพี่มีวอลคอร์ดเร็วพี่ส่ง แบบนี้พี่ยาม
Still a few questions for them to answer in this game.
หลังกองหลังผมอ่ะ อ่าดึงก่อนว่าปึ๊บ
Baker.
อ่ะเปลี่ยนข้าง เล่นแบบบอลน่าเบื่อ ไปก่อน
Leandro Bacuna. Gabriel Agbonlahor.
นี่โชว์ไปก่อน
Well, just one minute of added time to come.
เอา ส้น
Agbonlahor.
โอ้ไม่ไม่น่าเล่นเลยลูกนี้
Sanchez.
สวย มาวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้โห โอเค จบครึ่งแรก
Well, this is half-time.
ก
That's the whistle.
็
And two one is the score at this stage.
อาร์เซนอลนำ แอสตันวิลล่า ของ FERN FLYWIDE ไป
Easier on the eye this first half, the two teams
สองหนึ่ง
trying to go about it the Right way, and certainly in terms of efforts at goal, they are very, very close, aren't they?
โอ้โห แม่งลูกนี้
Yeah, no shortage of action in the penalty areas, but uh,
เฮ้ย ได้ ยิงพอๆ กันเลยว่ะ แต่ว่า
which set of strikers, I wonder, can be that little bit more clinical to,
แล้วก็ที่สำคัญแอสตันวิลล่าของผมครองบอลเยอะกว่านี่เราคงจะตามไม่
to get the decisive strikes.
So we reach half-time.
ฝาดนะแต่อาร์เซนอลเขาจ่ายบอล
two one the score with Arsenal leading.
แม่นกว่า
Let's take a look back at the highlights from that first half, and then we'll be straight back to your commentary team for the rest of the match.
แอสตันวิลล่าจ่ายบอลไม่แม่น เลย จะแก้เกมไงดีเนี่ย เอานักเตะตามล็อตนี้ไปก่อนดีกว่าวะ เพราะว่ายังรู้สึกว่าเล่นได้ โอเค เริ่มครึ่งหลังฮะ
Wembley Stadium.
ทีนี้โอเวนบิทฮะ
Fans sit back in it for the start of the second half.
อะไรเวนบิท ต่อโซนก่อน
Agbonlahor.
หรือว่าเล่นให้เร็วขึ้นเด็ก เออ
In towards Benteke!
เอ
And they scored the equaliser.
อ นี่แหละลูกที่เด็ด แม่ไปริมเส้นแล้วก็เปิดเข้ามาโมง โอเคฮะ เฟิร์นยังไม่ตาย ตีเสมอได้แล้ว เบนเต เก้บอก
Well, how they found this extra gear, only they know.
ถึงแม้ว่าผลงานใน
They've got themselves level.
ลีกแอสตันวิลล่านะฮะจะห่วยฮะ
What exciting performance.
เกือบตกชั้นนะ
Oh, let's take another look at the goal.
ฮะแต่ เอฟ เอ ครับครับ
Well
สุดยอด จริงๆครับ
Eyes on the ball all the way.
นี่โชว์ไป
The connection was absolutely perfect.
หน่อยเอาละครับ เกมกลับมา
And it is
เสมอกัน แล้ว
now two two.
ไม่แน่ไม่แน่อ่ะผมอาจจะสร้างปาฏิหาริย์ได้
Here's Walcott.
แต่ก็อย่าประมาทดีกว่า
Jack Wilshere. Santi Cazorla.
โอ้โห แม่งมันยิงอย่างนี้เลยวะ วัด อึ๊บ
Agbonlahor.
ไปแล้ว ไปแล้ว อึ๊บ
Benteke.
แม่งบาคูน่าวันนี้ดันสูงที่เป่ง บอม
Here's the cross. Tried to steer it in with the volley.
โอ้โหยิงแม่ง โคตร
Great hands from the goalkeeper.
ผมโคตรเหยียดหยามมาเลย จริงๆ น่าจะกด อาร์ สอง แล้วก็หวดสี่เหลี่ยมเมื่อกี้ดันไปเกิดกด อาร์ สอง กะจะยิงเน้นๆ
Sanchez.
ยิงเบาไป แม่งไม่ใช่บุก ง่ายๆนะวิ
Kieran Gibbs.
เฮ้ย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  ระวังคนนี้หน่อย โอซิล
Whipped out wide. Good ball to stretch the opposition.
โอเคแม่ง นาธานเบเกอร์ฮะ ชนได้
Carlos Sanchez. Substitution coming up.
กิริชกิริช
Well, this attack got a bit of menace to it.
ไปเอาเป็นเดลช
And it will go into the middle now.
วางนะ อืม รู้สึกว่า
Referee's pointing for a goal kick.
ลูกนี้จะใช้ได้ผลกับกองหลัง อาร์เซนอล
We might look back at the end of the match
เอาละ ครับ ฟรานซิสโกโก แรงออกครับก็ส่ง
at this decision, one way or another. The scores are level,
อารอนแรมซี่ฮะ
and on he comes to try and tilt the game his team's way.
มิดฟิลด์รูป หล่อ มีข่าวกับบาร์เซโลนา เหมือนกัน
Kieran Gibbs.
บอกว่าจะซื้อไปแทนชาบี้
Sanchez.
ไอ้นี้ไม่รู้มุกหรือเปล่า
Mesut Ozil. He's controlling the play here. His teammate just borrow the ball for a few <laughs> moments and then give it back to the main man. Support coming up on his left here.
ต้องกันหน่อย
Santi Cazorla.
อือหือกาโซล่า
He's into the challenge.
โหแม่ง ใช้ได้เว้ยคาร์ลอสซันเชสดักอยู่
Carlos Sanchez. Tom Cleverley.
ไปแล้วโว้ยอลฮอฮะ
Agbonlahor.
ผมจะยังไงดี
Now the possibility for a cross.
แม่งเอ้ยน่าจะเล่นแบบบอลบ้านๆต่อ อยากจะเล่นบอลสวย โหแม่งตอกส้นหลอก
And it's back to him again.
อุ้ยแม่ง
Well, he's played it into the wide area there, played it well.
โอ้โหแม่งตรงกลางว่างแล้ว
Here's the chance. He's reached it, but I don't know how.
โอ้ยแบล็กกู ซานบอกต้องเซฟแล้วเว้ยลูก นี้เกือบโดน
So Arsenal get their corner.
โอ้แม่งเปิดช่องซะเยอะเลยอะเกือบเกือบเกือบ เดี๋ยวลูก set piece ต้องระมัดระวังหน่อย
Sanchez.
สวย
Carlos Sanchez.
เออ
Gabriel Agbonlahor. Benteke.
นี่ไงผู้
And in goes the cross. Well dealt with.
รู้สึกว่า
A decent ball in, in truth, by the defender.
<laughs> แอสตันวิลล่า <laughs> ของผมจะเล่นได้เท่านี้นะฮะ
Jack Wilshere.
ไม่มีนะที่แบบเลี้ยงตัดเข้าในแบบเมสซี่มา ยิงไม่มี
Mesut Ozil. Sanchez! That's a good try.
โอ้ยโชคดี
Beat the goalkeeper, beat the post.
กด กดดึงไปหน่อยแม่งเกือบแล้วว่ะ โอ้ยอเล็กซิสซานเชสซะด้วยดีว่า ผมกดสี่เหลี่ยมรัวๆดึงเลย ดูแล้ว ส่งมานั่งสำรองคงต้องขยับขยายกันบ้าง เอาใครดีวะ เอาคนนี้ดีไหมซักคอซินแคลร์ เดี๋ยวขอไปดูกับกรีลิชนะ โอ้โหแม่งเฮ้ยพลังเยอะว่ะ เออเออเออ เอาซักคอซินแคลร์มั้งเดี๋ยวดูเท้าก่อน เท้าขวา โอ้โหแม่งนาธานเบเกอร์ แรงตกแล้วว่ะ แม่ง อยากเอาอารันฮัตตันน่าจะ น่าจะไม่ไหว เอาชุดนี้ก่อนแล้วกัน อดทนกันหน่อย กรีลิชครับคงต้อง
It's an opportunity for the substitute to really make himself a hero here.
เสียสละเพื่อ ทีมฮะส่งตัว สดลงมาสกอตซิน แคลร์
Game is level, but can he be the man to instigate his team going in front?
ครั้งหนึ่ง เคยได้รับฉายา
Baker
ดาวรุ่งยอดเยี่ยมแต่ว่า
looking down at the benches.
อาจจะ
Yeah, there's going to be a change.
คิด สั้นไปสักนิดนึงย้ายไปแมน
We've got a substitution
ซิตี้ แล้วก็
shortly to come.
ไม่ได้รับโอกาสเลยสำรองไป
Gibbs. You don't see that so often.
โอ้แม่ง
Just glided past him effortlessly.
อาร์เซนอลเริ่มบุกแล้ว
Mesut Ozil.
อือหือ
And he gets it back again, quickly.
ยามีแม่
The chance
มีไขว้ รอ
for the wide man to make some progress here. And it's out of harm's way.
ส วย นี่แหละ ลูกทีเด็ด
Agbonlahor. Benteke. He's having a ball with the ball.
เอ อ
In a goal!
ยิง
And the shot's on!
สวย เบนโอ้โห มาจากไหนวะ เบนเตเก้ กดสี่เหลี่ยมแล้ว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกนี้เสียวมากเลย จับบอลแบบนี้
He's got to play it back to the goalkeeper.
โอ้โห แม่งไม่รู้จะคิดไง โอ้โห แม่งกระโดดข้าม
Carlos Sanchez.
ไป โอ้โห
Mesut Ozil. Quickly back to his feet.
ทันไหม ไอ้หยา ใครวะ ซานเชส
Alexis Sanchez.
อืม แม่งเตะ มุม
That certainly helps the goalkeeper and those in the middle to stop the cross like that. Aston Villa might have a problem. It's a corner.
ส่ง โอ้ เอาฟามินี่ลง
Well, this is the big call from the coach. This is how they earn their money. And they're going to try and alter their style of play here with the alteration of personnel.
โอ้โหแม่ง อย่ามายิง
Got to be. There's still a chance after the save.
ช่วงท้ายนะ ขอร้อง เฮ้ย
Ramsey.
โอ้โห
Kieran Gibbs.
ขี่นายกิฟขึ้นสูงที่เป่ง สวย
And in he goes with the tackle.
เยี่ยม เล่นโต้แล้ว
Fabian Delph.
ให้แม่งไม่ฟาวเลยนะเนี่ย
Kieran Gibbs.
เสียบดีชิบเป่ง
Mesut Ozil.
แม่งอยากคลองบอลคลองไป รอโต้นี้
Jack Wilshere. Shots on here. Very good effort at a very important time of the game, but just, just off target.
โอ้ ยขอบคุณที่ยิงไม่ แม่น
Just looking at
โอ้แม่ง ทอมเคเวอรี่ผม แรงเริ่มตกแล้ว ต้องส่ง เวสต์วูด เวสต์วูด โอ้โห แม่งไหวไหมวะ เวสต์วูด โอ้แม่งไปกันหมดแล้วแต่ละตัว
his manager jumping up and down. He thought he'd scored.
Well, we're still level here, and we're going to have a substitution. Is this the way to alter the match in their favour? Carlos Sanchez.
อ่ะ วางหน่อย ซานเชส เฮิบ
Gabriel Agbonlahor.
นี่ เล่นริมข้างดีกว่า
And here's the shot.
โอ้โห
Well, I feel sorry for him, really, because at this time,
แม่ จะ สวม บทบาท
he should have done a lot better.
แบบเมสซี่ หน่อยปั่น
He should have been in that situation. You have to feel for him.
คือไม่รู้จะทำไงแล้วหลุดแบบนี้ต้องลองปั่นดู
Alexis Sanchez.
เผื่อฟุกเข้า โอ้แม่งวิ่งเลย
Mathieu Flamini. Challenged quickly by the opposition.
ครับไม่มีผลนะฮะ
Working hard just to see
ถ้วย ใหญ่ถ้วยเล็กนะ
maybe a sight of goal.
โอ้แม่ง พยายามกันให้อยู่ข้างนอก นาทีเก้าสิบแล้ว เดี๋ยวจะมีต่อเวลา โอ้โหแม็ก
In with a chance, and it goes for goal.
โอ้ โห
This late,
ไออยากจะพูดยังไงดีวะ
and that's great. It must be the winning goal.
โอ้แม่งนาทีที่เก้าสิบไอ้สัส โอ้เกลียดท่าดีใจนี้มากเลย พวกมึงเป็นเคป๊อปกันหรือ ไง
It is a goal for Arsenal.
โอ้โห
Well, the keeper, quite rightly, is disgusted with his defenders because they've just not helped him out there.
ผม แอสตันวิลล่า เฟิร์น flywide มีโอกาสมากมาย แล้วก็ อุตส่าห์แบรดกูซานโชว์เซฟ กับขาแล้ว
Good look here
แล้ว
again by the replay of the goal.
แม่ง ดักเกมลุกอาร์เซนอลได้
What a goal and what a time to get it.
ดักคีแลน กิฟไม่อยู่ ไอ้ ยา
Oh, the crowd has gone mad here because they know, I think we all know, that's probably the winner.
โอ้โห แม่งอุตส่าห์จะสร้างปาฏิหาริย์ให้แอสตันวิลล่าสัก หน่อย
Well, we've had a thrilling game here and it's finished three two.
แหม แพ้บัดซบจริง โอ้
That was breathtaking, attack after attack.
You see this
โอ้ย สูสีสูสี
kind of game once every ten times, and we've been privileged to be here.
ก็คู่นี้จะเริ่มเตะประมาณ
So it's full time with the final score, three two.
น่าจะห้าทุ่มครึ่ง มั้ง
I leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
มั้งละ กัน <laughs> ประมาณ ประมาณนี้แหละ เตะพรุ่งเตะคืนเตะคืนนี้นะ เตะวันเสาร์ช่องเจ็ดน่าจะถ่าย ก็ สกอร์จริงไม่รู้เป็นไงนะ แต่ผมว่าสูสีกันนะ เพราะว่า รายการนี้มักจะมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์จริงๆ คือ แล้วก็ที่สำคัญแอสตันวิลล่าถ้า เขาก็มีโอกาสถ้าเขาได้แชมป์เขาอาจจะได้ไป เตะยูโรป้าลีกนะเออ กำลังใจมีเยอะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ก็ รัก รักชอบกันยังไงก็กด like กด subscribe แล้วก็แชร์กันให้ดูเยอะๆนะครับ ผมจะได้หาอะไรแบบ สนุกสนุกอะไรใหม่ๆมาให้ดูต่อนะครับ สวัสดีครับ